ปริเจตนาปนัญจาปนามัสเส พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาหลุดห่วงมหันน้อมโย จันตสุทัง นโรจโน พระองค์ใดเมตตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโล กัสสะ สักขะทะโก เป็นบุญเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลกวันทามิพุทธังอามาดัม นตังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมปฏิป ตัสสะสันตุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยกปะกามทะเพทะเวนโก เจ้าแนประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด ปฏิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้นวันทามิธัมมัง นาตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อสังโฆสุเขตัง ติเขตสันติโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโย ทิฏฐาสันโตสุขัง นุปาทโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ พระสุคตหมู่ใด โล ลัมปะหิโนอริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอามัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้ออินเจวะเม วิปัสสนายกังวันทุ ตยังวันทยตัง คตังปุญญังมยายังมะมะสัพพปะทวา มาโหนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา บุญใดเด พระเจ้าโบวายอยู่ซึ่งวัตถุสามเกิดพระรัตนตรัยอันควรบูชยิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งชั้นนี้นี้ ก็อุปัทวะทั้งหลาย ข้าพระเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทาตังขันโตโล อุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้จากกิเลสตรัสรู้ พระองค์เองธัมโม และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปสามิโกปรินิม นิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคามิสุขังภเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมเดียสุขประกาศมายันตังธัมมัง เอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติเป็นทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะเป็นทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปัสสะเปทุกขา แม้ความโศกความล่ำไหลลำพันธ์ความไม่สบายกายความสบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยหิสัมปโยค ทุกข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นเดียที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกข ความพลัดพราก ที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิสังนรปฏิตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุบังนขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์สยาธิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปุปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่แห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปา นัขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา นัขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปานัขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปา นัขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ แห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายา เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาขันธ์เหล่านี้เองทาลมโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านะ เมื่อยังทรงพระชนอยู่ สาวเกวิเนเต ย่อมทรง เป็นส่วนมากเอวังบังคันจาปนาสะ ส่วนนุสาสนี บาหุลาบัมตะเต อาหนึ่งคำสั่งสอนของผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจังเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตา เวทนานัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญานัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารานัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขารานิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมานัตตาเต ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ดังนี้เตมยังโอตินามหาพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยา โดยความเกิดชรามรณเนนาโดยความแก่และความตาย เวหิโตเกหิโต โดยความโศกความล่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความสบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกขตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเราแล้วทุกขปริตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ตะเกวลันสาทุกขังขันธัมอันตกิริยาปัญญาเยถา เต ทำฉะไหนการทำที่สุดแห่งทุกทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้เจลาปรินิพพุตัมปิตังภะคะวันอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศบพระผู้พระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลส โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาคลันสมานังที่ยังปัมพาสิตาเป็นผู้มีศรัทธา ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตรัสมิงภะคะวะพระมจริยังจลามา ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้พระภาคเจ้าพระองค์นั้น เวโคนังสิกขาสาเสวะสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขา และธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนพรหมจ